ทีแรกนึกว่าเอาแบบไข่ไก่มาเรียง <laughs> มันใหญ่มาก มือผมไม่เล็กๆนะเนี่ยดูดิ อันนี้เป็นถือว่าเป็นไซส์ใหญ่เลย
ใช่
ใช้ไบโอกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยเหรอ ครั้ง
ก่อนหน้านี้ก็ใช้ตอนปลูกข้าวโพดอยู่แล้ว
วันนี้ที่เราพยายามจะบอกต่อพี่น้องเกษตรกรก็คือว่าเราควรจะทำอะไรถ้าเราควบคุมได้ ก็คือเรื่องของการลดต้นทุนนั่นเอง
ใช่
ถ้าเราลดได้เนี่ยคือกำไรแหละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวน
ถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริง วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่โจ๊ก
Yes ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี
ไม่ใช่ค่ะ กาญจนบุรีนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะหลับ
วันนี้ต้องบอกว่า
เดี๋ยวจะหลับ
มันเป็นอะไรที่ไหนอะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ทีแรกนึกว่าเอาแบบไข่ไก่มาเรียง <laughs> ตามสวน ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันคือหอม
หอม หอมหัวใหญ่จริงๆ
ใหญ่ เนี่ยมาถึงเรียกว่าหอมหัวใหญ่เพราะมันใหญ่จริงๆ ขออนุญาตนะครับ อันเนี้ย
ดู
ให้เห็นเลยกับตาจริงๆเขายังไม่แห้งขนาดเก็บได้นี่ดู
ใหญ่มาก อันนี้คือเขาปลูกเรียงติดกันแบบนี้เลยนะ แล้วเนี่ยหัวนี้ใหญ่มาก
คุณนายให้ความรู้หน่อย หอมอ่ะถ้าเขาจะเก็บได้โดยประมาณอายุเก้าสิบวันแล้วมันดูที่ยังไง
เขาบอกว่าต้นต้องพับ ต้นต้องพับแล้วก็ใบต้องแห้งแห้งไป
อืม แห้งทิ้งใบละ
แต่ลูกนี้ใหญ่มากเท่าที่เห็นมา
ใหญ่มาก ดูที่
อืม หอมหัวใหญ่จริงๆ
ดู กำปั้น
แต่นายอยู่มา สี่สิบสาม
โอ้
ปีนะพี่โจ๊กนายเพิ่งเคยเห็นในแปลงหอมหัวใหญ่เนี่ย ทุกทีเห็นมันอยู่ในตลาดกับซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะ
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะ แต่ว่าเดี๋ยวพอมันได้อายุมันแห้งมันจะเป็นเหมือนที่เราเห็นสีแดงๆใช่ไหม
ใช่ เปลือกมันจะเป็นส้มๆ แล้วก็มันจะกรอบๆ
อยากรู้จริงๆว่าเขาปลูกยังไงดูแลกันแบบไหนแล้วไปคุยกับใครได้บ้างคุณนาย
เนาะเขามีพี่เจ้าของ เพราะวันนี้เขากำลังเก็บเกี่ยวกันเราก็เลยมาดู
อ๋อนั่นไงนั่นไง นู่นนู่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ไก
พี่ไก่
่ วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์พี่ไก่นะคะ พี่ไก่กำลังเก็บอยู่ เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเราขอมาเก็บหน่อยว่าพี่ไก่เก็บผลผลิตเป็นยังไง แล้วพี่โจ๊กก็เลยมาเจอหัวนี้ใหญ่มาก
จริงต้องขอโทษพี่ไก่ด้วยนะครับ อายุมันยังไม่ถึงวัยมันยังไม่แห้งอ่ะยังไม่แก่พอผมผมดึงออกมาผมอยากเห็นมันใหญ่มาก
จ้า
มือผมไม่เล็กๆนะเนี่ยดูดิ
อันนี้มันมากกว่าเบอร์ศูนย์ไหมพี่ไก่
มากกว่าเบอร์ศูนย์แต่ว่าเบอร์ศูนย์น่ะมันมีหลายขนาด
อ๋อ
อ๋อ หอมเขาแบ่งขนาดยังไงครับพี่
แล้วแต่ ก็ถ้าเกิดเลือกก็รุ่นนี้ก็ ให้มันเสมอก็คือรุ่นนี้เราก็ลองลงมา
อืม อันนี้เป็นถือว่าเป็นไซส์ใหญ่เลย
ใช่
อ
โอืเค
ม แล้วนี่พี่เขาบอกให้ชิม เขาบอกว่าหวานมาก จริงป่ะคะพี่ไก่
จริง
จริงนะ
เหรอ
อ่ะพี่โจ๊กลองเลย
อ้าวเดี๋ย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 ว
<laughs>
พูดเหมือนจะกินเอง
พี่โจ๊กลองเลย
อันนี้ไม่ใช่หอมแบ่งใช่ไหม
ไม่ใช่หอมแบ่งหอมหัวใหญ่
อันนี้หอมใหญ่หอมหัวใหญ่แต่แบ่งเหมือนกัน จะเป็นคนชอบทานอยู่
มันจะมีหวานออกเผ็ด
ผมชอบผมชอบ
ไอ้ไอ้ไหมนะ
อืม หวานจริง
มันจะหวาน
พอแล้วเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องคนไหน ใจเย็นสิ
อร่อยอร่อยค่ะ
ชอบมึงขึ้นจมูก
เออหายหวัดได้เลยนะคะ
<laughs> อืมอืมอืม
เนาะ มีคนกระซิบในมาว่าแปลงเนี้ยน้ำท่วม
ใช่
แล้วเป็นไงพี่ถึงกลับมากู้หรือว่าปลูก ได้อีกน้ำท่วมนานแค่ไหนคะ
พื้นที่ตรงเนี้ยมันท่วมแล้วทีนี้มันยุบเร็ว
มันยุบเร็ว
อืม
ใช่
ยุบเร็วนี่ท่วมนานแค่ไหนเดือนสองเดือนคำว่ายุบเร็วนี่แค่ไหน
ไม่ท่วมพอหยุดตกสักสามชั่วโมงมันก็ยุบหมด
อ๋อ
อ๋อหมายความว่าเป็นแบบน้ำขังขังแป๊บ
เป็นที่น้ำ
แล้วก็
หนึ่งแล้ว
ขัง
พอ
มันก็หายไป
ใช่
เราไม่ได้ท่วมไม่ได้ท่วมขังเป็นเป็นเป็นหลายๆวันแบบนั้นใช่ไหม
อืม
ใช่
ใช่อ๋อแต่ว่าเห็นก่อนหน้านี้ก่อนจะปลูกหอมหัวใหญ่พี่พี่ไก่ปลูก
อืม
เป็น
อะไรคะ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดอ๋อแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหอมหัวใหญ่ ปีนี้เป็นไงคะหัวใหญ่สุดไหมหรือว่ายังไง
ใช่ปีนี้อากาศดีถือว่าหัวใหญ่
อืม
อ๋อเริ่มต้นอ่ะก่อนที่พี่จะปลูกหอมหัวใหญ่พี่พี่ทำยังไงก่อน
ก่อนที่พี่จะลงลงลงต้นกล้ามันอ่ะใช้ไบโอกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยเหรอครั้งเดียวเคลียร์ดินเตรียมดินแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็ก่อนหน้านี้ก็ใช้ตอนปลูกข้าวโพดอยู่เลย
อ๋อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเคลียร์
อ๋อ โอเค ข้าวโพดตอนใช้ของเราเป็นไงคะประทับใจไหม
ดี
ใช้ทุนไปเท่าไหร่ข้าวโพดก่อนจะมาเป็นหอมเนี่ย
ไร่หนึ่งก็ประมาณหกพัน
ไร่หนึ่งหกพันแล้วพี่ขายอ่ะได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าเฉลี่ยต่อไร่ออกมา
ประมาณไร่ก็สองตันลงบางบางทีก็หกบาทบางทีก็ห้าบาท
อืม
อืม
อ๋อสองตันก็ตีเข้าไปก็หมื่นสองก็เท่าตัว ถูกไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นบางทีก็สี่บาทแล้วแต่ไม่แน่
อืมแต่ก็ได้แล้วนะสมมติหกบาทก็ได้หมื่นสองไหม
ใช่
หมื่นสองต้นทุนหกพันก็เหลือเก็บหกพันโอเคเนาะ
อ่าโดยประมาณ
ประมาณนั้นโอ้โห
ถือว่ามันช่วยทำให้ดินมีสภาพสมบูรณ์นั้นแล้วก็ปลูกได้ผลผลิตที่มันดีขึ้น
happy ไหมอะ happy ไหมเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดูแล้วใช้ได้
อ่าดูแลใช้ได้งั้นเราไปดูผลผลิตหน่อยดีกว่าเห็นเขากำลังเก็บกันเขากำลังเก็บขึ้นรถเราไปดูกันหน่อยได้ไหมคะ
เออเอออ่ะไปดูไปดูกัน
นี่ผลผลิตก็จะแยกตามไซส์เขาไปคัดไซส์อีกทีหนึ่งไหม
<laughs> เราคัดไปให้เขา
ครับให้เขาแล้ว
อืม
ปกติเนี่ยเราใส่อย่างเงี้ยครับถุงละกี่กิโลครับพี่ไก่
สิบ
ถุงละสิบ
อืม
ณตอนนี้ตอนนี้เราได้โลเท่าไหร่
สิบกว่าบาท
สิบกว่าบาทถือว่าราคาโอเคไหม
โอเค
ปีนี้ปีนี้อากาศมันดีด้วย
อากาศดีมันก็ไม่แน่เสมอไปบาง
อันนี้ จัมโบ้
อืม
ปีก็ เหลือสี่ห้าบาท
อ
ห้าบาทหกืบาท
ม
อ่านั่นคือนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราควบคุมไม่ได้แต่คุณนายรู้ไหมวันนี้ที่เราพยายามจะบอกต่อพี่น้องเกษตรกรก็คือว่าเราควรจะทำอะไรที่เราควบคุมได้ก็คือเรื่องของการลดต้นทุนนั่นเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ขายเนี่ยเขาอาจจะให้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าวันนี้ต้นทุนถ้าเราลดได้เนี่ยคือกำไรแหละ
ใช่คล้ายว่าควบคุมต้นทุนให้ได้แล้วพอสุดท้ายขายเราก็จะได้เหลือ
ได้ใช่ครับถูกต้องโอ้โหแต่วันนี้ราคาดีนะ
ใช่
เห็นบอกว่าพี่ไก่นี่ปลูกเป็นพืชหมุนเวียนทำหลายอย่างใช่ไหมครับมีอะไรนะมีข้าวโพดมีหอมมีอะไรอีกบ้างครับที่ผมเห็นตรงนู้น อันนั้นผักอะไรเอ่ย
ผัก ผักสลัดไหม
กัดหอม
แล้วเห็นบอกว่าปลูกอะไรนะผัก
ตั้งโอ
โอ้เคยเจอปัญหามันเป็นยังไงพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็เมื่อตอนที่เพาะรอบนู้นอะ
ครับ
น้ำมันเยอะมันเหลือง
อืม
ต้นตั้งโอมันเหลือง
ก็ ใช่
แล้วเป็นไงคะพี่พี่ไก่กู้มันคืนมายังไงคะ
ก็ ใช้จอบทอง
ใช้จอบทองอ่ะ
อยากได้ยินคำนี้แหละ
เอาจอบทองทำยังไงพี่ใช้มันยังไง
อืม
พ่นไปบนต้นมันเลยเหรอ
ใช่
รอบแรกพ่นแล้วเป็นไง
มันก็เริ่มเขียว
อืม
จากมันเหลืองๆเนี่ยนะ
ใช่
แล้วรอบสองแล้วคะ
ก็ ฉีดซ้ำไปอีกรอบนึง
อืม แล้วก็เป็นไงเก็บเกี่ยวได้เลยขายได้เลย
เอาจริงๆเชื่อแล้วว่าพี่ไก่อะตอนนี้ยังเขินอยู่เลยนะยังอายดูม้วนเนี่ยม้วนเนี่ยจะม้วนไปไหน
พี่ไก่เขิน พี่ไก่เขินพี่ไก่เขินเนาะ
แล้วเป็นเป็นเรื่องปกติแต่ก็ขอบคุณพี่ไก่นะครับที่ที่มาแบ่งปันให้เห็นว่าผลลัพธ์ที่มันได้จากจากจุลินทรีย์อัลตราซอยเนี่ยมันช่วยจริงๆในวันที่แบบ มันมีปัญหาเนาะเราเป็นหนึ่งวิธีการที่ให้ผลลัพธ์ดีๆและพี่รู้ไหมพวกนี้มันทำให้เราปลอดภัยสุขภาพดีด้วยห่างไกลจากเคมีนะ
ใช
เนี่ย่ไม่งั้นถ้าถ้าวันนี้ไม่ใช่อัลตราซอยนะคุณนายส่งมาผมยังลังเลผมไม่กล้ากินนะลูกผมเล็ก เมียผมเด็กครับผม
<laughs> เมียเด็กหลายคนด้วย ถือว่ามีโอกาสดีเนาะได้มาเจอพี่ไก่แล้วก็ได้มาแบบบอกได้เลยว่าตัวนายเองยังไม่เคยเห็นสวนหอมหัวใหญ่เลย
อืม
วันนี้เรามาแล้วก็ happy แล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่หัวใหญ่เนาะแต่วันนี้ก็มี gift set ค่ะเป็นของที่ระลึกมอบให้อ่าก็มีไบโอที่พี่ไก่เคยใช้เนาะนี่ไฮโกสำหรับลงใบแล้วก็นี่ก็คือจอบทองที่บอกว่ากู้ชีวิตตั้งโอมาแล้วนะคะแล้วก็มีหมวกกับเสื้อสวยๆให้
ครับ อืม
จ้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับพี่ไก่
โอเคงั้นวันนี้เราก็ ลาแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าครั้งต่อไป
ครับ
CEO ลุยสวนของเราจะไปที่ไหนดีไหมคะพี่โจ๊ก
ดีครับ
ดีไหมคะพี่ไก่จะมีอะไรให้เรามาอีกไหม
เดี๋ยวจะมีโอกาส จะกลับพี่เขาปลูกหลายอย่าง
ก็มี ก็มีแต่ข้าวโพดนะ
น่ามีแต่ข้าวโพดนะคะก็วันนี้เราลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด
อืม
subscribe นะคะกับรายการ ซีอี
ที่ลุยสวน
โอลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ